สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งวัดวังน้ำเย็นเนาะค่ะ ไอ้นี่สิเป็นปากทางเข้าวัดวังน้ำเย็นค่ะ มองดูแล้วก็แบบไทยๆ เฮาค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็มาเบิ่งอีกฝั่งตรงกันข้ามเด้อค่ะ ฝั่งนี้สิคือแบบจีนค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ ศาลาเพิ่นพุ้น สิเป็นเจดีย์คือจั่งวัดจีนไปจั่งซั้นล่ะค่ะ แล้วก็มีนี่ กำแพงคือกำแพงเมืองจีนไปจั่งซั้นล่ะค่ะ นี่ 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 คือกำแพงเมืองจีน มีสองฝั่งเด้อค่ะ นี่ แล้วก็นี่เป็นโบสถ์ โบสถ์ไม้สักค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเด้ โบสถ์ไม้สักทั้งหลัง แล้วก็มีพ่อปู่ นี่ นี่พ่อปู่เวสสุวรรณอยู่ค่ะ องค์ใหญ่ น่าเบิ่งค่ะ บ่แม่นไม้สัก ไม้ตะเคียนค่ะ ไม้ตะเคียน ไม้ตะเคียนทั้งหลังค่ะ ไม้ตะเคียนทั้งหลัง นี่ป้าได้ยินจากเพลงเขาร้อง นี่พ่อครูสุริยัน นี่ ท้าวเวสสุวรรณ พระครูสุริยัน เป็นเจ้าอาวาสเนาะค่ะ นี่ แล้วก็มี นี่ต้นโพธิ์ใหญ่ ทางซ้ายมือเนาะค่ะ สิเป็น มีต้นโพธิ์ ก็ บ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ แต่ เพิ่นสิตัดมาบ่ค่ะตัดมาแต่เบิ่งทรง รากอิหยังเพิ่นใหญ่อยู่เดะค่ะนี่ งาม ค่ะ แล้วก็ อันนี้ต้นหยังป้าก็บ่รู้ แต่ก็ แล้วก็ ด้านขวามือเรานี่เนาะค่ะ นี่สิเป็น กุฏิ กุฏิกึ้ง กุฏิ กึ้งเฉลิมชัยมหากิจ สิริ ค่ะ แล้วก็สิมีเณรเงินเนาะค่ะ คนก็มาขอพรกับเณรเงินหลายอยู่เด้อค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับนางสาว
เบิ่งจาก
แก้วแท้ ร่วมทำบุญถวายที่ดินสร้างพระใหญ่
ไกล นี่เวลานั้นคนมากราบขอพร เณรเงิน ก็หลายอยู่ค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับเด็กหญิง
เณรเงินค่ะ เบิ่งจากไกล เขามาแก้บนบ่ค่ะมีไก่มี
ลพบุรี ร่วมทำบุญถวายที่ดินสร้างพระใหญ่อีก 40 บาท
ช้าง มีม้า
40 ตารางวาอนุโมทนา
เขามาแก้บนเณรเงิน
แจก
ค่ะ
เลยค่ะ
นี่ เณรเงินเนาะค่ะ หลานนั้นก็มาขอพรเณรเงินได้ เอา อยากได้อิหยังก็มาขอพรอันนี้ กุฏินะคะ กุฏิ อุ้ยงามค่ะ งาม กุฏิเพิ่นก็เฮ็ดคือจั่ง ทรงจีนล่ะค่ะ คือวัดจีนประมาณนั้นล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วก็
อนุโมทนาสาธุบุญกับ่
สิมีนี เณรเงินแล้วก็
ปาน
เจ้า
พร้อมครอบครัว
เป่าทอง
ร่วมทำบุญถวายที่ดินสร้างพระใหญ่อีก
เณรเงินกับเป่าทองอยู่กันคนละข้างค่ะ
100 บาท 100 ตารางวาอนุโมทนาสาธุบุญ
ก็สิมี ช้างม้า ไก่ เขามาแก้บน นี่ค่ะ อันนี้เต่าทองค่ะ นี่ โบสถ์เพิ่น โบสถ์เพิ่น งามค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณสุชานาถ
แล้วก็
โพสาราพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญถวายที่ดินสร้างพระใหญ่และท่านเจ้าคุณอีก 100 บาท100
นี่ ก็มี
ตารางวาอนุโมทนาสาธุบุญกับสาธุ
พระ พุทธรูป ปางหยังป้าก็ลืมแล้ว อยู่ด้านข้าง สอง
ไปถึงไหนแล้ว
นี่ค่ะ อีกด้านซ้ายมือ ของป้าเนาะ นี่ เพิ่นอยู่กันคนละ
ไปไอ้
องค์
วัดพระแก้ว
พระใหญ่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นวัดที่มีพระเยอะมียักษ์เยอะที่สุดในประเทศไทย
งามเฮ็ดจาก ไม้
มีพระเยอะที่สุดแล้ววัดพระแก้วสัน
ป้าเคยได้ยินเพิ่นเว้าสู่ฟัง
มันเขาสร้างจากเมืองทศกัณฐ์เนาะ
นี
เปิ้ลเชื่อไหมว่าแม่ไปครั้งแรกไม่เจอยักษ์สักตัว
่ งามงาม
แม่มองไม่เห็นยักษ์สักตัวในวัดพระแก้ว
แล้วก็มี พระ
มันเดี๋ยวย่างออกมานกนกสันไปครับ
ปางนาคปกค่ะ งามค่ะงาม งามหลาย ค่ะ นี่ข้างหน้าก็สิเป็น ไอ้นั่น นี่ นี่ ค่ะ คือป้าพามาเบิ่งทางด้านข้าง เพิ่นก็สิมี พระเกจิอาจารย์อันนี้ก็สิเป็น ใบพัทธเสมาเนาะค่ะ โบสถ์ จะต้องมีใบพัทธเสมา ถ้าวัดใดบ่มีใบพัทธเสมา วัดนั้นก็สิบ่แม่นเป็นโบสถ์นะคะนี่ นี่ เด้อพระ นี่ คือจะมีพระเกจิอาจารย์ของไทย รู้สึกว่าร้อยกว่าองค์เนี่ย ถ้าป้าจำบ่ผิดเด้อ อันนี้อยู่ไกลจักว่าหลวงพ่อหยัง หลวงปู่หยังน้อ ป้าบ่ได้ถอดรองเท้า นี่ แล้วก็นี่ หลวงปู่สวงค่ะ อันนี้หลวงปู่สวงค่ะ สิมีทั้งหมด100กว่ารูปค่ะ นี่ อันนี้หลวงปู่สวง ถัดมาอีก คุณพี่ค่ะ ทานโทษค่ะ อันพระเกจิอาจารย์นี่ ทั้งหมดมีกี่
มี56ค่ะ
56 โอ้ย หนูมันจำผิดว่า100กว่า บ่แม่น ทั้งวัดนี่56แม่นบ่คะ อันที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากคุณพี่ ค่ะ อัน
นู่นเลยค่ะ
ค่ะ ถามอันคุณพี่เพิ่นที่เพิ่นอันเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ เพิ่นว่ามี56รูป เป็นเกจิอาจารย์ที่เพิ่นมรณภาพไปแล้ว อันนี้ก็หลวงปู่คงค่ะ เนาะค่ะ อันนี้หลวงปู่คงค่ะ ตามมาอีกค่ะ หลวงปู่คง อันนี้ หลวงปู่หยัง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ หลวงปู่ซุนค่ะ หลวงปู่ซุน นี่ นี่ นี่เนาะค่ะ นี่ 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 มรณภาพ นี่ หลวงปู่ศรีจันทร์ค่ะ นี่ หลวงปู่ศรีจันทร์ค่ะ 56 รูป คุณพี่ดูแลอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ฮะ
คุณพี่ดูแลอยู่นี่
ค่ะ
ถ่ายได้บ่
ฮะ
ถ่ายได้บ่
อะไร
ถ่ายคุณพี่อะ
ถ่ายรดน้ำเหรอ ห้องน้ำตรงไปเลยค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณ
ค่ะ นี่หลวงปู่
ครอบครัวร่วมทำบุญถวายแผ่นดินสร้างบ้านใหญ่และสร้างเจดีย์ 1 ไร่
ค่ะ
1 งาน รับถนนมหามงคลด้วยค่ะ อีก 1 ไร่ 1 งานเป็นจำนวนเงิน 500 บาท 500 ตารางวา อนุโมทนาสาธุบุญ อนุโมทนาสาธุ
หลวงปู่อิหยัง ป้าก็อ่านบ่ออก อยู่ไกล องค์ใดป้าอ่านออก ป้าก็สิอ่านให้ฟังเด้อ องค์ใดป้าอ่านบ่ออก ป้าก็บ่ได้อ่านให้ฟัง เดี๋ยวสิบาป อ่านบ่ถืก นี่ค่ะ นี่ นี่ หลวงนะ เห็นบ่ ป้าก็สิอ่านไปทั่วไปทีปแล้ว